ค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับแอดมินไอนะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่าวันนี้นะคะแอดมินเห็นคุณลุงนะคะ ไม่รู้นะคะว่าคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นแบบหนวดขาวๆนะคะ คุณลุงนี่มาทุกงวดเลยนะคะเอ่อเห็นแอดมินมาทีไรนะคะ เห็นคุณพ่อมาทีไรก็มาด้วยทุกงวดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าพิเศษไปกว่านั้นก็คือในงวดที่แล้วนะคะ ได้สอบถามความฝันของคุณลุงไปนะคะอ่าคุณลุงฝันเกี่ยวกับ งูใหญ่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าคุณลุงตีผิดไปหน่อยเป็น 90 นะคะ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยบอกว่างูเนี่ยเป็น 7 ก็ปรากฏว่าเป็น 70 นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ปรากฏว่าคุณลุงฝันแม่นนะ คุณลุงฝันแม่นนะคะ แต่ว่าคุณลุงแค่ตีตัวเลขไม่เก่งเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวงวดนี้นะคะ เห็นคุณลุงแล้วก็ไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปสอบถามความฝันของลุงเนาะแต่ว่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามตัวเลขกันเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเอมินก็เจอกับคุณลุงแล้วนะคะเดี๋ยวเอมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปสอบถาม
ฝันว่ามันมี
ความฝันของคุณลุงนะคะ
งัวแต่ตัวนี้ฝันว่าเขาไล่ฝูงงัวไป
ฮึบ่ถาเลย
ไปหลายเลยเต็มทางเลย เขาไล่ฝูงงัว
ไล่งัว
บ่ถาเนาะ
งัวฝูงงัว
อืม
บ้านนี่ผัดเจ้าของผัด มันมีถุงหิว
ครับ
เขามายื่นให้ยื่นให้เบิ่งเบิ่งข้างใต้มันเป็นแบ่ง
เป็นแบ่งค์เป็นเงิน
เออเป็นแบ่งเออเป็นเงินแต่ก็
ใบหยังครับ
ใบใบลอยนี่แหละ
แดงกี่คืนแล้วเป็นบ่
มันก็แดงเลยแหล้วแต่ว่า มันบ่เต็มท้อง
เต็มอัญญะเป็นบ่ตาเต็มอัญญะบ่ในถุงนั่น
ฮะ บ่บ่ถึงเต็ม
ครับ
พ่อขอนขอนๆก็ถือไว้
อืม
ถือไว้ก็สิเอาในใจสิเอา
เจ้าอยู่แล้ว
เออเพิ่นเอาให้ก็สิเอา
ห่วยแม่นแล้วครับท่านผู้ชมน้องงวดนี้
บานก็เลยคิดว่าฝันอย่างเนาะจังสิมาเอาเงินนี่
นี่สิได้เงินได้ทองที่บ่
บานก็เลยไปพอ ไปพอประสังอากัญญาเล่า
ประสังนี่เป็นไผครับประสัง
ประสังประสังคือผีนะคือ
ปะปะปะ โอ้
เออยายากับอาเราเสียไปแล้ว
อ๋ออ๋อครับผมอ่าอ่าเข้าใจ
พ่อเล่า เราก็เลยบอกว่า มึงมาอย่างโอ้ยมาอย่างเลยก็มาหาโศกหาลาบนี่ล่ะพอดีคิดได้อย่างสี่ใครอยู่ได้เว้า
ครับ
กูเสียสิบ่เว้าจังซี่ได้
ครับ
แล้วก็บ่ได้บอกหยังดอก แล้วก็เลยคิดว่าสองคนตายสองคนอยู่นี่
ตายสอง
สองศูนย์บอกขึ้นไปแบบได้บาดนี้
ตายสองเป็นบ่ตา
ตายกระซูนนะ
สอง นั่นล่ะจังว่ามีศูนย์
ไม่เป็น
คน
อีกว่า
เอาให้ถามว่าคนตายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงทั้งหมด
ผู้หญิงทั้งหมด
เอาผู้หญิงสี่
ผู้หญิงนี่นามสี่ตายเป็นศูนย์
สอง
แล้วก็ว่าสองคน
สองคน
เออสองคน
สองศูนย์สี่หรือว่าสองสี่ศูนย์
นี่บ่แม่นฝันเห็นเราตายเราตายแล้ว
ครับมันละเข้าใจโยแต่ว่าข้าเจ้าจะตีอย่างสี่ครับ
เออ
คือคนตายนี่คือศูนย์ เป็นผู้หญิงนี่ก็จะน้ำสี่ถ้าว่าสองคนก็คือสองสองศูนย์สี่สองสี่ศูนย์แมน
ตายตายสองคน คนที่ตายทั้งหมดนี่เป็นแม่ยิ่ง
เป็นแม่ยิ่ง แมนเป็นผู้หญิง
แม่ยิ่งน้ำสี่
ใช่
ตายสองคน แต่ว่าตายกับศูนย์
แมน แมน
ก็จะเป็นสี่สองศูนย์
แมนหรือว่าสองสี่ศูนย์จังสี่นะ
อ๋อนะคะท่านผู้ชม อุ้ยเขากับเหล็กเลยนะ
เราฝันฝันที่ว่าเขาเจะมาไล่ง่วหมายความว่าจังไดตา
เพราะอะไรงัวเป็นฝูงขันตามที่เห็นเคยฝันมาแต่ก่อนขันเห็นงัวกับกล้วยนี่ มันสิมีสี่กับสาม
น่ะเห็นบ่เป๊ะเลยท่านผู้ชม
มันแต่ได้
ตรงเป๊ะเลยเนาะ
ตัวหนึ่ง
สี่กับสามกับถูกเสียงท้ายเห็นบ่
แต่ฝันเห็นนะ
นี่
นี่ก็แมน
ตรงกับเลขถูกแล้วก็เลขคุณยาย
บอกขันเราตาม
แมน
คุณยายเพิ่นให้สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ฝันแต่เก่าเลยแต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้แล้วว่ามันสิเป็นจังไดคือแต่เก่า
แต่ว่าตามที่ผมเคยได้ยินคุณตาเว้าสู่พอเที่ยงฟังหรือเว้าสู่ผมฟังนี่ความฝันคุณตานี่แม่นเด้เอาเว้าตามจริงอย่างงวดแรกคุณตาจำได้บ่ที่บอกผมว่าฝันเห็นพาไปนอนในศาลแม่นบ่แม่นบ่คุณตาบอกผมงวดนั้น
เออพระ
พระสามองค์ไปนอนในศาลเนาะ
นอนนอน แต่ว่า
พระ
สองรูปเนี่ยนอนผหยอกกันตอนนั้นผู้ผู้หนึ่งน่ะบ่หยอกกัน
ครับแต่ว่าสามก็คือสามอยู่แล้วพระเป็นแปดงวดนั้นก็ออกห้าสามแปดงวดนั้น
ที
โอ้ตรงๆ
เห็นบ่ตรงเด้
ความจริงมันเขาทั้งหมดเลย
เลย
ครับ
ผมฝัน
แล้วก็
โอ้เขาทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
ตอนนั้น เออ เขาทั้งหมด
อ๋อแล้วงวดที่ผ่านมาเห็นบอกคุณตาว่าฝันว่างูใหญ่มาตายอยู่หน้าศาลคุณตาอาจแต่ว่าคุณตาอาจจะคิดไปว่าเออเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เขามาเฮ็ดบ่ดี
อ่า งู อ่า
แต่ว่าผมผมว่าอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นเพิ่นมาบอกว่าให้โชคให้ลาภผมก็บอกอยู่แล้วว่างูเป็นเจ็ดเป็นแปดตายกับศูนย์เห็นบ่ถือว่าคุณตานี่ ฝันแม่นเด้
คุณตาคุณตานี่ฟันแม่น แต่ว่าเพิ่นอาจจะตีตัวเลข
ยังบ่ถือ
เพิ่นอาจจะยังบ่
ยังยังมีแนวบัง
บ่ฮู้เรื่องตัวเลขหยังนี่ปานใด
บ่บ่มันมีแนวบังคุณตา
หมอผม
อ๋อ
ผมมาสวดมนต์อยู่นี่ผมก็มามานี่ก็ในใจของผมบ่ว่าบ่อยากได้เลขใด
ครับ
อยากได้ในใจแต่บ่กล้าแสดงออก
ครับ
แล้วก็บ่บอกนะเพียงแต่สวดมนต์ไปธรรมดาแต่ในจิตใจมันอยากได้สิตายแล้วอยากได้เลข
อืม อืม ครับอ๋อ อยากได้อยู่เนาะใครก็อยากได้คือว่าละโชคลาภลาภร้อยเนาะตาเนาะ
เออ
ครับผมงวดนี้ฝันว่าเข้าเจ้าไล่งัวไล่มาให้คุณตาบุได้ไล่ไปใส่
ไล่ไปตามทางเขา
อ๋อไล่ไปตามทาง
แต่ฝันเห็นซื่อๆอ่า
แต่ฝันเห็นซื่อๆล่ะก็ฝันว่าได้ถือถุงเงิน
แต่งัวหลายเลยงัว
งัวหลาย
นี่โตมงามเลยโอ้
ง่วยมันก็ต้องได้แล้วนะนี่เนาะ
งัวงัวเพิ่นตีเป็นตัวใด
เอากระตาบอกกันเด้มันตีเป็น
นี่ได้สองอย่าง
สี่
สี่กับสาม
บ่ บ่มีสี่กับมีสาม
อ๋อสี่กับสาม
สี่กับสามครับท่านผู้ชม
นะคะท่านผู้ชม วัวนะคะ วัวตีเป็นสี่กับสาม
อืม
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าความฝันที่คุณตาฝันเห็น
เบาดังเบาดัง
คุณป้าหรือว่าคุณยายนั่นครับท่านผู้ชม ว่ามีคนตายไปสองคน เป็นผู้หญิงผู้หญิงนี่ก็น้ำสี่ตายก็สองโอ้ผู้หญิงเออแมนผู้หญิงย่ามสี่
ตายแล้ว คนตายแล้ว
ผู้หญิงเขาตายในสองคนแล้วก็
ตายสองคน
เป็น
ตายนี่ก็ศูนย์เป็นสองสี่ศูนย์หรือว่าสี่ศูนย์สองก็แล้วแต่จะแปลเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สี่ สองศูนย์
แต่ว่าตามจริงนี่เพิ่นก็แปลไปตามอย่างสี่ละครับ ผม ผู้หญิงนามสี่ตายก็ศูนย์แต่ตายไปสองคนก็สองสี่ศูนย์
อ่าแต่ว่างวันนี้มาในทางเดียวกันเบิดเลยได้ตัวเลข
เนาะ
สุดนั่น
นี้
อันนั้น ไปเสริมดวงชะตา น้องตะอุดว่ามา
ตาน่ะบอกครับ
เออก็แนมไปเอียงยังไล่บ่แววขึ้น เป็นเลขสิบเอ็ดมันมาออกที่เก่ามาว่า
โอ้งวดนั่นงวดออกสิบเก้านั่น
เออเห็นหน่อยๆเออ งามเลยได้บอกน้องตูดไปเลย
อืม แม่นบอกครับ
ก็ซื้อหน่อยๆเด้อสิบบาทเท่าบาทก็เลยว่านะมันโมคักแห้งนะ
ถือว่าคุณตาก็มีเส้นอยู่ได้ท่านผู้ชมมีเส้นแหละความฝันคุณตาก็แม่นครับ
โอ้
ผมแม่น เพราะว่าตามที่คุณ
อืม
บ่
ตาบอกสู่พระเจ้าฟังตะกี้พระเจ้าไม่ได้สนใจดอกครับ ตอนคุณตาบอกให้ใหม่ๆตอนที่ว่ามีพระมานอนในศาลอากงสองเก่านี่สามองค์นั่นพอเที่ยงก็บ่ค่อยได้สนใจ แต่ว่าพอหวยมาออกมันเป็นสามแปดมันคือพ่อโอ้ยแม่นดีๆตัวนี่ คุณตาบอกว่าพาไปนอนในศาลสามองค์สามองค์ก็คือสามพระก็เป็นแปดก็เป๊ะเลย
อืม แปดสาม
สามแปด
เป๊ะเป๊ะแปดสามสามแปด
แม่น
ขอโทษนะคะ อันคุณตาซื้อหยังคะ
คุณตาบาน
ซื้อ เลื่อน
โอ้เอา
ซื้อจริงซื้อเลื่อน
บ่
เขาห้องแต่
เอา
อ๋อ
พอบานพอบาน
ให้ถามอายุเนี่ย
คุณตาเลื่อน
เพราะว่าหลายคนอาจจะถามว่าเออคุณตาฝันแนวนี้คุณตาอายุหลายปันได
เจ็ด เจ็ดเจ็ดสิบห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดสิบห้า
โอ้เจ็ดห้าอีกแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมก็ยังคุณตาบอกแล้วครับ ฝันว่าได้เงินเนาะแล้วก็ฝันว่าเห็นคนไล่งัวบักหลายหนึ่งครับท่านผู้ชมอ่าตัวเลขที่เป็นงัวเป็นควายนี่ ตาก็แปลให้เป็นสี่สามสามสี่แต่ว่าที่ฝันว่า เห็นคนตายเห็นพี่น้อง เป็นเป็นเป็นป้าก็เป็นเป็นหยังเกาะคุณตา
เป็นอา
เป็นอา
ปากกับอา
เป็นน้อง เป็นน้องพ่อแล้วก็ผู้หนึ่งเป็นย่า
โอ้ยากับอา
เป็นแม่พ่อเออ
อ๋อครับผมเป็นตายสองคนไม่ยิ่งครับ ผม ซึ่งพอเที่ยงเองกะว่าสองก็คือสองไม่ยิ่งกับน้ำสี่ตายกับศูนย์สองสี่ศูนย์ตรงเป๊ะครับท่านผู้ชม ตรงเป๊ะยังไงบอกตรงเป๊ะกับที่
เหล็กคุณยาย
บออีกตัวหนึ่งที่ปูใช้บ้าน
ปูออสสี่ศูนย์
สี่ศูนย์เป็นวงกลมให้ตัวบกใหญ่เลย
เอาคุณยายกับสี่ศูนย์เลย
ล่าง แม่นบอ
เอาคุณยายสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
แม่นบอ อ๋อแม่เออแมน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 คุณยายที่ว่าอันพูดสามตามาบอกคุณยายนะเนาะอ๋อเอาเอาเอา
แมน
เดี๋ยวผมสิสรุปก่อนนี่ให้ฟังจักหน่อยหนึง
ครับ
ผมบ่ได้ฝันได้เลขบ่ได้แปลเป็นเลข แต่ว่าฝันดี
ครับ
ฝันดีหมายถึงว่า แล้วก็เกือบสิได้ เกือบสิถึง
ครับ
แต่ยังขาดอีหยังจะอย่าง
ครับ
ในผมฝัน ผมคิดเองผมนะผมยังเห็นยังบ่เต็มนี่เด่นหูอยู่หูว่าบกพร่องในเจ้าของอยู่
ครับ
สมมติว่าผมมาผมเคยสวดมนต์หนังสืออาจสิมีบ่ได้มันบ่เต็มของเพิ่นน่ะมันมันบ่ถึงนะ
ยังขาดขาดได้หาอยู่ว่าจะซะ
ครับ
อืม
ก็เป็นคาถากับประมาณสองบทสองบทนี่แหละ
อืมยังบ่เต็มเป๊ะ
เออบ่บ่บ่เต็ม
แต่ว่าจังไดก็สร้างท่านผู้ชมเนาะอย่างคุณตาบานเนี่ยเพิ่นบอกเป็นจังไดกะ แน่นอนครับความฝันคุณตานี่ พอเที่ยงมั่นใจแน่นอนสองสี่ศูนย์หรือว่าสี่สามสามสี่เนาะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นฟันแม่นมานี่สองงวดแล้วเนาะ
แม่นสองงวดสามงวดเลยล่ะ
สองงวดสามงวด
เอาครับท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง สตาร์ดาชาแนลในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่างนี้ล่ะครับ ก็มีหลายคนหลายท่าน FC เพิ่นก็เขียนคอมเมนต์มาบอกว่า ไปถามความฝันคุณตาเนี่ยเด้อผมเพิ่นมีหนวดที่เป็นคนจีนว่าซั่นนี่เพิ่นเป็นพี่น้องกันกับอากงบอกว่า
นี่นะคะท่านผู้ชม ก็เริ่มมีคนทยอยมาเรื่อยๆนะคะ มาเยอะเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเนาะตอนที่มินมานะคะ ก็ยังเอ่อมากันไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม
รูปแล้วคือคุณตาบ่แม่นคนจีนแต่ว่าเพิ่น
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอมินก็จะสรุปความฝันของคุณตาเลื่อน ของคุณตาเลื่อนให้ฟังนะคะท่านผู้ชมเนาะคุณตานะคะ ฝันเห็นวัวนะคะเขาไล่วัววัวไปตามทางนี่แหละนะคะ คุณตาก็ตีให้นะคะ ว่าวัวนี่ไม่สี่ก็สามแต่ถ้าจับตัวแบบเป็นคู่กันก็สี่สามนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ฝันว่ามีผู้หญิงสองคนนะคะ ผู้หญิงสองคน
คลิปนี้ไปแล้วครับ
ตายนะคะท่านผู้ชม ตายก็ศูนย์สองคนก็สองผู้หญิงก็นามสี่นะคะท่านผู้ชม
ครับขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับที่ให้ข้อมูลครับ
ก็เป็นสี่สองศูนย์
เขาอยู่ในแม่งวน
สองศูนย์สี่
มาครับกำลัง
ศูนย์สี่สองอ่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าถ้าเอ่อจับคู่ออกมาก็จะเป็นสี่สองสองสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ
ไหวไป ทางกันมา อีกหน่อยเขาจะได้ เดินทางไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะว่ามี
ศูนย์สองสองศูนย์นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ป้า คุณน้า
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ มินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง i Star Channel ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปหน้านะคะ มินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ช่อง i Star Channel นะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะก่อนจะจบคลิปก็ปิดท้ายไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ กับการขอโชคลาภกับอากงในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ